สวัสดีครับ ผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ วันนี้มาพบพ้อกันเช่นเคยนะครับ
นาที่ว่าพัทยามาพัทยา
นี่ครับ มาพบพ้อกันเช่นเคยครับ
ที่ว่าเฒ่า
พาพี่น้องมาเบิ่งมันเน่านะครับนี่ครับ มันเน่านะครับ มันจักเดือนนี่3 เดือนหรือจักเดือน
นี่บ่3 เดือนไปปลายนี่ล่ะ
มัน3 เดือนนะครับนี่ครับนี่ครับ มันสายโฟทีนะครับ3 เดือนนะครับนี่
บ่ออกก็บ่ได้มันสิเน่า
<laughs> ครับ เอาออกบ่ออกบ่ได้เพิ่นว่ามันเน่านะครับ นี่มันเน่านะครับนี่ครับ
ฝนมาแห้งหลาย
นี่ฝนมานะครับพายุเข้าสองลูกสามลูกนะครับนี่ครับ
พายุเข้า
นี่ครับ มันใส่โฟทีนะครับนี่ครับ มันโฟทีนะครับนี่ครับ นี่ครับโอ้ยนี่พนักงานก็หลายนะครับ ฝนก็ลิ่นนะครับ นี่ ตอนนี้ฝนก็ลิ่นนะครับนี่ ฝนก็ลิ่นนะครับ
แบกอ้อยกะไกว่าสะอ้วนแบกมันกะไกว่า
นี่ แบกมันก็ไกลครับเอาเขาบ่ได้นะครับบ่ออกก็บ่ได้นะครับเน่านะครับ นี่ นี่ครับพนักงานนะครับ3-4พนักงานโฟทีนะครับนี่ครับ ดาราดังนะครับ นี่ นี่ครับดาราดังครับ นี่ครับ กำลังเก็บนะครับนี่ครับ นี่ครับ <coughs> นี่ครับรถก็เข้ามาบ่ได้นะครับตกลมนะครับจอดอยู่ไกลๆพุ่นครับนี่ รถก็เข้ามาบ่ได้นะครับนี่ครับตกลมนะครับอยู่ไกลๆพุ่นครับ กำลังแปลงทางเข้ามานะครับนี่ครับแปลงทางเข้ามาเพื่อเข้ามาใกล้ๆนี่ครับนี่ มันก็3 เดือน4 เดือนเท่านั้นนะครับนี่นี่ครับ มันก็3 เดือน4 เดือนเท่านั้นครับ นี่ครับ นี่ครับผมพามาเบิ่ง มันเน่านะครับ นี่ก็ ไร่หนึ่งก็ตกอยู่ประมาณ จักตันก็3 ตันบ่ครับ
8 ตันครับ
<laughs> นี่ครับ มันเน่านะครับนี่ครับโอ้ถอดเกิบก็มีครับย่างบ่ได้ครับ
มันบ่เอาก็ได้หา6 ตันนั่นแหล้วอะไรดิ
นี่ <laughs> นี่ นี่ครับ โอ้ยออกแล้วครับนี่ ตาสีดายนะครับปกติมันจะได้ไร่หนึ่ง7-8 ตันนะครับตอนนี้ก็ได้อยู่3 ตันครับเพราะว่านอกนั้นมันก็เน่าเบิดนะครับนี่ บางทีนี่ นี่ครับมัน3 เดือนกว่าๆนะครับนี่ครับกำลังระเบิดหัวนะครับ สายโฟทีกับอะมิโนแบ็กนะครับนี่ครับนี่ครับ โอ้นี่มัน3 เดือนกว่าๆนะครับนี่ครับนี่ บริหารจัดการได้ดีนะครับ หญ้าบ่มีเลยครับนี่ครับกับผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับพาพี่น้องมาเบิ่งมันเน่านะครับนี่ครับ มันเน่านะครับนี่เบิ่งโอ้ยหัวนะครับตาสีดายนะครับบ่อยากออกปานใดนะครับ ถ้าบ่ออกแห้งบ่ได้นะครับนี่ครับ ถ้าบ่ออกแห้งบ่ได้นะครับเพราะว่า <laughs> จากจะได้อันไร่ละ3 ตันก็สิเหลืออยู่ไร่ละตันนะครับ <laughs> ถ้าถึงฤดูมันครับนี่ครับนี่ โอ้มีแต่หัวใหญ่ๆครับนี่ครับมีแต่หัวใหญ่ๆครับนี่ครับ นี่ครับโอ้ยนี่ นี่มีแต่หัวใหญ่ๆครับนี่โอ้นี่ครับ ผมกำลังยกขึ้นนะครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โห ครับ มีแต่หัวใหญ่ๆครับ นี่ครับ ผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์เลยพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ ในวิธีการเอามันออกนะครับ มันผมเองนะครับนี่ <laughs> มันพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์เองนะครับ นี่เอาออกนะครับ บ่ได้นะครับ บ่ออกบ่ได้นะครับ แปลงนี้ก็อยู่ประมาณ 5 ไร่นะครับ ที่เอาออกนะ เอาออกมาแล้วนี่กำลังได้อยู่ประมาณ 10 กว่าตันนะครับ ตอนนี้ บ่ออกบ่ได้นะครับ นี่ครับ ก่อนอื่นก็ผมก็ขอบคุณแฟนๆ FC นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ พ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ บ่ว่าจะเป็นประเทศไทยก็ดี ประเทศลาวก็ดีนะครับ บ่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคกลางก็ดีนะครับ หรือภาคอีสานนะครับ นี่ครับ นี่ครับ แฟนๆ FC นะครับ บ่ว่าจะเป็นภาคเหนือก็โทรมาติดสั่งได้นะครับ โฟร์ทรีนะครับ นี่ครับ โฟร์ทรี หนึ่งซองก็ 600 บาทนะครับ สามซองก็ 1,500 บาทนะครับ นี่ครับ โฟร์ทรีครับ โฟร์ทรีนะครับ หนึ่งซอง 600 บาทนะครับ สามซอง 1,500 บาทนะครับ หรืออยากได้หนึ่งกล่องนะครับ 4,500 บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ซื้อหนึ่งกล่องแถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ รอรับได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางครับ นี่ครับ ผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์เลยมาบอกพี่น้องนะครับ หรือว่าผู้ใดสนใจนะครับ อยากได้นะครับ อะมิโนแบล็กก็ได้นะครับ ชุดระเบิดหัวมันนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีหลายคนนะครับ ชุดระเบิดหัวมันนะครับ ก็มีนะครับ เบอร์โทรก็ 0986269116 พ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ บางทีแหละครับ นี่ เน่าที่เบิดนี่ครับ นี่ น่าเสียดายนะครับ นี่ เน่าเบิดครับ นี่ นี่ครับ โอ้ย เน่าที่เบิดนี่ครับ นี่ครับ นี่ เน่าเบิดครับ นี่ นี่ น่าเสียดายนะครับ ผู้ใดสนใจโฟร์ทรีก็สั่งจองได้นะครับ โฟร์ทรีก็หนึ่งซอง 600 บาทนะครับ สามซอง 1,500 บาทนะครับ หรืออยากได้หนึ่งกล่องนะครับ 4,500 บาทนะครับ ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ผู้ใดซื้อหนึ่งกล่องครับ แถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ ผมกะพ่อวัฒนาก็มีแนวดีๆก็อยากมาบอกนะครับ หรืออยากได้อะมิโนแบล็กขวดเล็ก 600 บาทนะครับ หรืออยากได้อะมิโนขวดใหญ่นะครับ 1,700 บาท ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับ หัวใหญ่ๆนะครับ นี่ มัน 3 เดือนกว่าๆนะครับ ตาเสียดายนะครับ เพราะว่ามันเน่า บ่ออกก็บ่ได้นะครับ นี่ ผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์เลยมา <laughs> พาพี่น้องมาชมนะครับ นี่ครับ พาพี่น้องมาชมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมก็ก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆ FC นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ เบอร์โทรก็ 0986269116 พ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ นี่ครับ พามาเบิ่งนะครับ นี่พนักงานโฟร์ทรีนะครับ นี่สายโฟร์ทรีสวยๆนะครับ นี่ผู้ใดได้ใส่ก็ <laughs> จะเฮงๆรวยๆนะครับ นี่ครับ เสื้อโฟร์ทรีนะครับ นี่ครับ ทีมงานโฟร์ทรีนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สามสี่คนนะครับ นี่ครับ ครับ นี่พนักงานโฟร์ทรีกำลังมาอีกครับ นี่ นี่ครับ ย่างไปทางใดอีกแล้วครับ นี่ พนักงานก็ประมาณเจ็ดแปดคนนะครับ มื้อนี้ครับ นี่ พนักงานเจ็ดแปดคนนะครับ นี่ นี่ครับ นี่ พนักงานก็เจ็ดแปดคน อันนี้ดารา ดาราช่องใดครับนี่ ช่อง 3 หรือช่อง 7 นะครับนี่ <laughs> หรือไอทีวีบ่ครับนี่ เพิ่นดังแน่ได้ครับ ต้องจองตัวนะครับ คันบ่จองตัวเพิ่นก็บ่มาแสดงให้เบิ่งนะครับ นี่ นี่ครับ ดาราดังนะครับ นี่ครับ ผมพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์ก็เลยพาพี่น้องมาชมมันเน่านะครับ นี่ครับ ถ้าผู้ใดสนจิตสนใจก็โทรสั่งจองได้นะครับ โฟร์ทรีนะครับ โฟร์ทรี หนึ่งซอง 600 บาทนะครับ สามซอง 1,500 บาทนะครับ หรือจะได้หนึ่งกล่องนะครับ 4,500 บาท ส่งถึงบ้านรอรับได้เลยนะครับ เก็บเงินปลายทาง แถมเสื้อหนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ เบอร์โทรก็ 0986269116 พ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ นี่ครับ พนักงานก็หลายครับ นี่ครับ พนักงานนะครับ นี่ครับ กำลังมาตูมกันนะครับ นี่พนักงานครับ นี่ครับ ผมเลยพาพี่น้องมาชมนะครับ ครับ ผมก็ออนซอนนะครับ นี่กำลังงัดขึ้นมาก็มีนะครับ นี่ครับ มัน 3 เดือนกว่าๆนะครับ ถ้าประมาณ 10 เดือนสิส่ำใดนะครับ นี่ครับ ถ้าประมาณ 10 เดือนสิส่ำใดนะครับ นี่ 10 เดือนสิส่ำใดนะครับ นี่ อันนี้มันเน่านะครับ ที่เอาออกนี่มันเน่านะครับ นี่ นี่ ไอ้ที่เอาออกนี่มันเน่านะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผู้ใดสนจิตสนใจก็โทรสั่งจองได้นะครับ โฟร์ทรีนะครับ นี่กำลังระเบิดหัวมันไปสองครั้งนะครับ นี่ เพิ่งระเบิดหัวมันสำปะหลังได้สองครั้งนะครับ โฟร์ทรีร่วมกับอะมิโนแบล็กนะครับ โฟร์ทรีร่วมกับอะมิโนแบล็กนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โฟร์ทรีร่วมกับอะมิโนแบล็ก โฟร์ทรี 1 ช้อน โฟร์ทรี 2 ช้อนต่ออะมิโนแบล็กหนึ่งฝานะครับ นี่คือสูตรระเบิดหัวมันสำปะหลังนะครับ นี่ครับ มัน 3 เดือนกว่าๆนะครับ ผมก็เลยมาแนะนำพี่น้องนะครับ นี่ครับ ถ้าผู้ใดบ่ออกก็เน่านะครับ บ่ได้เด้อครับ นี่ ถ้าบ่ออกนี่มันเน่านะครับ นี่ครับ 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 พนักงานก็หลายนะครับ นี่พนักงานก็หลายนะครับ ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณ 10 คนนะครับ พนักงานนะครับ พนักงานประเทศไทยก็มี ประเทศลาวก็มีนะครับ นี่ครับ โอ้ หลายสัญชาตินะครับ นี่ครับ พม่าก็มีนะครับ เขมรก็มีนะครับ เพราะว่ามันหลายสัญชาตินะครับ นี่ครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เอาไว้พ้อคลิปหน้านะครับ สำหรับมื้อนี้ก็โชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ